ครับวันนี้ ทีมตั้งจินเสงก็ออกเดินทาง ร่วมทริปกับทีมชมรมคนตื่นเช้านะครับ ก็จะไป ที่ไหนวะไปที่โคคานนะบ้านพี่โอครับ ตอนนี้ก็8 โมงจะครึ่งแล้วเอ้ย7 โมงจะครึ่งนะครับ อันนี้พ่อค้าขายขนมปัง <laughs> สภาพไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะ เตรียมขนมปังมาถุงเบ้อเร่อเลยครับ เมื่อคืนก็ซัดกาแฟสดก็ไปกี่แก้วครับพี่
ช่วงบ่ายไง
เหรอ
จะหลับไม่ได้
ไม่พร้อมไม่เป็นไรพี่ ยกขึ้นรถ
เฮ้ยมันมีรถมาเหรอ
น่าจะนะ <laughs> ผมก็หลอกให้พี่ไปงั้นเลย <laughs> สวัสดีป๋า <laughs> สวัสดีพี่ เดวิโอครับ <laughs> เฮ้ยเร็วๆอะไรวะ เร็วดิแม่ง สร้างปัญหาแล้วยังช้าอีก
เร็วๆดิ ควายเลย ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออลูกนั้นลูกนั้นลูกเดียว
โอ้โห
เล่นอะไรเล่นอะไรกันพี่
ว่ายอันเดี๋ยวอันไม่แทงหลังแน่เลยเพราะอันเสร็จแล้วเอาหน้าไปลงอีก